ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Behemoth หรือ Behemoth กันนะครับ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ที่มาของชื่อมาจากชื่อปลายักษ์บาฮามูทในตำนานอาราเบีย เมื่อถูกนำไปใส่ในตำราคริสตศาสตร์ รูปร่างที่เคยเป็นปลายักษ์ก็กลายเป็นเลวิทาน และชื่อจากบาฮามุตก็กลายเป็นเบเฮมอส รูปร่างถูกจินตนาการไปต่างๆนานา เช่น ฮิปโป แรด จระเข้ เหยี่ยว ปลาวาฬ ช้าง วัว แต่ว่าส่วนประกอบที่รวมมาล้วนเอามาจากสัตว์ขนาดใหญ่ ข้อความที่หยิบยกเอามาจากพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า หางที่กวัดแกว่งของมันราวกับต้นไม้ใหญ่ เส้นเอ็นพันกันเกลียว กระดูกแข็งแรงราวกับท่อทองแดง ซี่โครงแกร่งราวกับแท่งเหล็ก ในคัมภีร์ปฐมกาล วันสร้างโลกวันที่ 5 มันถูกสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับเลเวทาน ทุกๆวันจะต้องกินหญ้าปริมาณเท่ากับภูเขา 1,000 ลูก แล้วก็เอาแต่นอนเกลือกกลิ้ง และเนื่องจากว่ามันเอาแต่กินจุเกินไป พระเจ้าจึงต้องกำจัดเบเฮมอธตัวเมียทิ้งไปเพื่อไม่ให้ขยายพันธุ์ได้ ว่ากันว่านอกจากพระเจ้าแล้ว มันไม่มีใครที่จะสามารถทำร้ายเบเฮมอธได้ เบเฮมอธจะนอนเกลือกกลิ้งอยู่เฉยๆ จนกว่าจะถูกเสิร์ฟขึ้นไปบนโต๊ะอาหาร ในงานเลี้ยงของพระผู้ช่วยให้รอด ในวันแห่งการช่วยเหลือ ให้พระผู้ช่วยให้รอดได้กินเนื้อของมัน เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเบเฮมอธหรือเบฮีมอสนั่นเอง สำหรับวันหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ด้วย แต่สำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ